ร้านก๋วยเตี๋ยวดูธุงสวยๆค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระขาไก่น่องไก่แน่นๆค่ะเติมพลังกันค่ะเติมพลังกันค่ะกายพร้อมใจพร้อมว้าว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 นี่เป็นด้านหน้าทางเข้าพระธาตุยาคูสวยงามมากเลยค่ะมีตะกร้อด้วยนะคะลูกใหญ่มากค่ะมาดูทางด้านนี้กันค่ะด้านนี้ก็จะเป็นธุงสี่เหลี่ยมนะคะเดี๋ยวไปชมด้านในกันเลยนะคะว่าจะอลังการขนาดไหนตามมาเลยค่ะสู้ๆค่ะ ว้าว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 ทุกคนทุกท่านคะธุงบัวสวรรค์สีชมพูต้นใหญ่ๆสายยาวๆอยากใส่กระโปรงชุดขาวๆหรือสีชมพูเดินถ่ายรูปมากเลยค่ะเหมือนเดินอยู่ในสวนดอกไม้สวยงามจริงๆค่ะตอนนี้ก็เที่ยงพอดีเลยนะคะแดดเปรี้ยงๆเลยค่ะแต่ความสวยงามของธุงทำให้ความร้อนจากแสงแดดทำอะไรคนที่ชอบความชอบไม่ได้เลยค่ะสวยมากเลยค่ะนี่เป็นผ้าไหมนะคะผ้าไหมแท้เลยนะคะสวยงามมากจริงๆเลยค่ะผ้าไหมผืนยาวๆนะคะประดับเข้ากับธุงบัวสวรรค์บอกเลยว่าสวยสวยสวยแล้วก็สวยสวยมากเลยค่ะว้าวอีกแล้วค่ะทุกคนทุกท่านธุงหางนกยูงสีสันสวยสดใสการจัดเรียงสีได้สวยงามเริ่มจากสีแดงแรงฤทธิ์สะกิดสีเหลืองหน่อยๆเขียวน้อยๆบอกเลยว่าสวยงามจริงๆค่ะทางด้านนี้เป็นสีชมพูชมพูโอ้โหสีหวานผสมผสานกลมกลืนได้อย่างสวยงามเลยค่ะยังยังมีอีกค่ะมาดูธุงหางนกยูงสวยๆทางด้านนี้นะคะเริ่มจากสีแดงแรงฤทธิ์สะกิดสีเหลืองหน่อยๆมีขาวน้อยๆผสมผสานมาบอกเลยว่าสวยมากเลยค่ะทางนี้ก็มีสีเขียวเหนียวซับรับเต็มๆเลยค่ะบอกว่าสีเขียวนี้นะคะเป็นที่นิยมมากเลยค่ะเขียวเหนียวซับนะคะเข้าช่อเป็นสายยาวๆพู่ยาวๆนะคะต่อกันไปเป็นต้นใหญ่ๆบอกเลยว่าสวยเด่นจริงๆค่ะทางด้านนี้สำหรับใครที่ชอบสีม่วงโอ้โหสวยจริงสุขใดเล่าจะเท่าสีม่วงนะคะสำหรับใครที่ชอบสีม่วงเริ่มจากสีม่วงเข้มๆเติมเต็มด้วยสีม่วงอ่อนๆอ่อนสอนดีงามหลายสบายตาสุขอุราเมื่อเจอสีม่วงค่ะสวยงามมากโดดเด่นจริงๆค่ะมาทางนี้มีสีฟ้าผสมผสานสีแดงแรงฤทธิ์นะคะบอกเลยว่าสวยเด่นไม่แพ้กันเลยค่ะสำหรับจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดรวมของธุงหางนกยูงสีสันต่างๆนะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่มาเที่ยวงานพระธาตุยาคูนะคะก็ต้องมาในจุดนี้มาถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆค่ะบริเวณรอบๆนะคะก็จะมีธุงหางนกยูงนะคะไม่ว่าจะเป็นสีชมพู สีฟ้า สีเหลือง สีแดง สีเขียว สีม่วง สีส้มนะคะ ก็จะอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ แล้วก็มีสีที่ผสมผสานนะคะ สีน้ำเงินก็มีค่ะ มาทางนี้กันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นธุงประยุกต์นะคะ ที่ประยุกต์มาจากธุงวงจักรนะคะ แล้วก็มาเพิ่มใยแมงมุมนะคะ ให้สีสันสวยงามนะคะ แปลกใหม่ค่ะเวลาเข้าช่อนะคะ ก็จะเข้าช่อได้อย่างสวยงามนะคะ ก็จะเป็นธุงแปดเหลี่ยมผสมผสานด้วยนะคะ ทำให้เกิดความสวยงามค่ะ ทางด้านนี้ก็จะมีธุงสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ แล้วก็เป็นการเข้าช่อแปลกใหม่ค่ะ เข้าช่อเป็นพวงมาลัยนะคะ ที่ทำมาจากด้ายไหมพรมนะคะ แล้วก็มีการเอาดอกรักนะคะ มาร้อยทำเป็นพวงมาลัยนะคะ มีกระดิ่งนะคะ เป็นสีชมพูสีสันสวยสดใส มีลูกปัดสีเขียวด้วยนะคะ แล้วก็ปอมๆค่ะ ผสมผสานสีกลมกลืนได้อย่างสวยงามเลยค่ะ มีพู่สีเหลืองยาวๆด้วยนะคะ พลิ้วสวยตามลมมาดูทางนี้บ้างค่ะ ว้าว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  ทุ่งดาวสดใส มีใยรอบๆ ขอบๆเป็นสีเขียวเหนียวซับ รับเต็มๆอีกแล้วค่ะ เข้าช่อเป็นสายยาวๆ สีขาวๆนั่นคือดอกรักนะคะ แล้วก็มีลูกปัดสีเหลืองอ่อนๆ อ่อนซอนเด้งามหลาย เข้าช่อเป็นต้นใหญ่ๆ สายยาวๆ พริ้วตามลมสวยงามมากเลยค่ะ มาชมทางนี้ ส้มจี๊ดก็มา นั่นทุ่งแปดเหลี่ยมลายใหม่สีสวยไม่เหมือนใคร เข้าช่อได้สวยเก๋ไม่ลังเลภาพนี้ต้องมี ดูเป็นผู้ดีผู้ดีนี่สิชอบชอบขอบขอบเป็นเหลี่ยมคล้ายลูกศรบอกเลยว่าสะออนสะออนอ่อนซอนเด้งามหลาย ดูแล้วสบายสบายสายตาและอารมณ์เหมาะสมแล้วที่หนึ่งในใจหลายคนเดินเวียนวนถ่ายรูปเก็บภาพเอาไว้สุขกายสุขใจค่ะ ฐานด้านบนสวยงามมากเลยค่ะ มีลูกปัดไม้สีน้ำตาล มีปอมๆมาทางนี้บ้างนะคะ ทางนี้ก็เป็นสีน้ำตาลผสมผสานหลากหลายลวดลาย มีทั้งธุงสี่เหลี่ยม ธุงหกเหลี่ยม ธุงแปดเหลี่ยม ส่วนฐานใหญ่ๆก็คือธุงหกเหลี่ยม ฐานแน่นมากเลยค่ะ สวยงามมาก เขาชอบเป็นสายยาวๆ สีขาวๆนั่นคือดอกรัก มีลูกปัดกลมๆผสมผสานคู่สีน้ำตาลบอกเลยว่าช่อนี้รักเลย ต่อมาเดินชมร่มสวยๆทางนี้ก็มีค่ะ นั่นทุ่งดาวสีน้ำเงิน เพิ่มขอบขอบรอบๆเป็นสีชมพูผสมผสานสีเหลืองให้สดใสสว่างมากขึ้นดูดีดูดีเข้าช่อสายยาวๆแบบนี้ สวยตระการตาเลยค่ะ ธุงสวยๆทางนี้ใช้ได้แค่สองสี ดูดีดูดีเมื่อเข้าช่อสายยาวๆแบบนี้ สวยงามมากเลยค่ะ ว้าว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  ธุงสามเหลี่ยมด้านเท่าเข้ากันได้ดีจัดเรียงสีได้ดีมากบอกเลยว่าสวยงามค่ะ เข้าช่อเป็นสายยาวๆ เพิ่มสีขาวด้วยดอกรักปอมปอมสีเหลืองผู้ยาวๆสวยค่ะ มาทางนี้นะคะ ว้าว สวยสุดสะดุดตาเจิดจ้าจริงๆ โดดเด่นทุ่งดอกไม้หลากสีสันมารวมกันอยู่ที่นี่สวยมากเลยค่ะ มีสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีฟ้า สีเขียว สีขาวผสมผสานหลากสีดูดีค่ะ ว้าว ทางนี้สวยแปลกใหม่ เข้าช่อไม่เหมือนใคร พวงมาลัยสีขาวๆ ธุงบัวสวรรค์สีม่วงเข้มนะคะ เริ่มจากสีเหลืองอร่ามงามตาต่อมาเป็นสีชมพู ดูให้ดีมีสีขาวเปล่งประกายออกมาสวยงามค่ะ ปอมปอมเป็นสีขาวมีกระดิ่งสีชมพูมีดอกรักสีขาวประดับประดาเข้าช่อได้อย่างสวยงามเลยค่ะ พลิ้วสวยตามลมทางนี้ก็มีค่ะ สีแดงส่องแสงจ้า ต่อมาเป็นธุงสามเหลี่ยมด้านเท่าสีแดงผสมผสานสีฟ้าสีขาวสวยงามค่ะ ส่วนทางด้านนี้เรียงแถวเข้ามาเจิดจ้าอีกแล้วสีแดงสดใสสว่างสวัยลูกปัดก็สีแดงดอกรักสีขาวเปล่งประกายให้ดูดีดูสวยงามเข้าช่อเป็นสายยาวๆต้นใหญ่ๆสวยงามค่ะ ทางนี้สวยอีกแล้วค่ะ ธุงสีเขียวนะคะ เริ่มจากสีขาวเปล่งประกาย แล้วจัดเรียงสีจากเขียวอ่อนๆขยับมาเขียวเข้มนิดหน่อยแล้วก็เขียวเข้มๆเข้าช่อด้วยลูกปัดสีเหลืองดอกรักสีขาวผู้ยาวๆสวยค่ะ มองมาทางนี้สีสันโดดเด่นมีสีส้มจี๊ดมีสีแดงสดใสสีเขียวสว่างสวัยพลิ้วไปตามลมมองเพลินเลยค่ะ ว้าว ธุงดอกไม้บานสีหวานถูกใจเข้าช่อต่อกันไปเป็นสายยาวๆสีขาวๆนั่นคือหลอดไฟสว่างสวัยเมื่อเปิดไฟยามค่ำคืนยืนดูไม่เบื่อเผื่อแผ่กันไปสุขกายสุขใจมอบให้ทุกคนโดนใจขนาดนี้ดูดีดูดีมีสีชมพูโอ้โหสีส้มผสมสีเหลืองเหมือนดอกดาวเรืองเหลืองอร่ามงามตาต้องบอกเลยว่ารักธุงใยแมงมุมทุกแบบทุกลายเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเย็บปักถักร้อยตามรอยแม่ด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย